สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตความสุขโอ้ยพี่น้องกับบรรยากาศเมื่อวานนะครับที่ผ่านมาวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับการจัด Happy Birthday ของน้องพลอยน้องเพชรบนเวทีหมอลำใจเกินร้อยเมื่อวานนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็อรดีแบนด์นะครับซอแอน ทำการแสดงอยู่โรตัสมีนบุรีแล้วก็เป็นอีกหนึ่งวันส่งท้ายเออส่งถ่ายออนทัวร์ในรอบนี้แล้วบอสบอยซอแอนกันเลยนะครับจัด นะครับ Happy Birthday ให้แม่แม่พี่พี่หลายๆคนมาร่วม Happy Birthday บนเวทีนะครับอยู่ข้างล่างเวทีแฟนคลับนี่นานแน่นนานแน่นนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศนะครับ
<laughs> มาตั้งแต่บ่ายสามเลยเพชรพลอยเมื่อกี้ก็นอนมานำทางนี่นี่ออกจากบ้านมาพักกันหลับมา วันนี้เขาพร้อมที่จะ พร้อมที่จะโชว์เลย
พร้อมไหมคะ
พร้อมบ่
พร้อมไหม
โอ
อ้าว
้ เออเออ
สู้กันแล้ววันนี้สู้กันแล้ววันนี้
เออ ดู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  เออ เยอะไหมลูกโป่งเยอะไหม เฮ็ดลูกโป่งแตกกันนะ
แตกยังย้ายใจสิใจขาด
ครับก็ขอบคุณของขวัญแล้วก็คำอวยพรทุกๆท่านด้วยนะฮะขอบคุณของขวัญของฝากนะครับทั้งพี่ๆแม่ๆบ้าน
เจอกันค่ะ
เอ บี ด้วยนะครับที่ลงขันทำเค้กวันเกิดให้กับน้องเพชรน้องพลอยนะครับผมแล้วก็มี ขนมเค้กนะครับแล้วก็ตุ๊กตาเยอะแยะเลยครับไม่รู้ว่าจะขนกลับขอนแก่นหมดหรือเปล่า
ย่า
จ้า
โอเคค่ะ
ขอบคุณบ้าน
ยังไง
เอ บี เด้อ
ใช่ถ้าเกิดสมมติว่าใครจะมาให้กำลังใจตอนนี้มายังทันนะคะเจอกันค่ะ
เอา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  จุ๊บจุ๊บก่อน
จุ๊บไหมจุ๊บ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  เอ้ยหลาย
เสร็จแล้วขอรูปครอบครัวหน่อยนะ
เดี๋ยวมาใส่ชีวิตรวมกันเอาช่วงนี้ขับมานะฮะ เชิญครับเชิญน้องเบนน้องพลอย
มาร้องร้องกับแม่นะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. เดี๋ยวให้แม่แอนอวยพรก่อน
ก็อวยพรไปหลายรอบแล้วแหละ เพิ่งเข้าใจคำว่ารักไม่มีข้อแม้ค่ะ จริงๆแล้วหนูก็ไม่เคยจะสัมผัสแล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นแม่คนนะคะ ถึงแม้ว่าหนูอาจจะไม่ได้ตั้งท้องเองหรือว่าคลอดออกมาเองแต่ว่าหนูก็ภูมิใจแล้วก็ ขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตของพวกเราครอบครัวของพวกเรามีสีสันแล้วก็มีความสุขขึ้นเยอะแล้วหนูก็เชื่อว่าทุกๆคนคงมีความสุขเหมือนกันกับพวกเรานะคะขอบคุณที่ฮักและก็เมตตาน้องทั้งสองคนคือจังลูกจังหลานอีหลีสนับสนุนให้กำลังแรงใจอันได้พิษกะสอนอันได้ถือกะย่องนี่แหละข้าเจ้าจังว่าคนฮักกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆค่ะแอนบ่มีหยังอยากให้เขาโตขึ้นมาเป็นคนดี มีชีวิตที่ดีแล้วก็ อยากจะสอนสัญญาเลยว่าพวกเราจะสอนให้เขา นะคะได้มีโอกาสตอบแทนทุกๆคน นะคะถ้าเกิดเขาได้โตขึ้นมาก็ขอให้ได้เป็นผู้ใหญ่ที่ดีเช่นเดียวกันแล้วก็อยากให้ทุกคนอยู่ร่วมอวยพรแบบนี้นานๆทุกๆปีเลยค่ะ
Happy birthday
Happy birthday to you นาอาจเป่าเค้กก่อนพุน คนโสดอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะ โอ้ยเป่าน้ำ ท่านไม่อยากเป่าผู้เดียวปีหน้าก็หาเมีย
รับสมัครเด้อเต่าอาร์ตรับสมัครเต่าอาร์ต
อยากอุ้มหลานเหรอได้เดี๋ยวนี้
<laughs>
จะมันคือพอเนาะ
ขอบคุณหลายๆ
เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นอบอุ่นนะครับครอบครัว เอ บี ก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องบอสบอยซอแอนเล่าสิเว้าประจำนะครับทุกคน เอ บี นี่คือบอสบอยซอแอนเติบโตหรือว่า อ่ามีทุกมื้อนี้กันดอนแฟนคลับดังนั้น กิจกรรมต่างๆที่แฟนคลับที่สิร่วมได้นี่บอสบอยพร้อมที่สิให้ร่วมให้ support คือยังจังซี่ล่ะบอสบอยซอแอนก็เข้าใจได้ว่าแม่ๆพี่ๆทุกคนนี่อยากร่วมอยากเป็นส่วนหนึ่งใน อ่า Happy Birthday ให้น้องพลอยน้องเพชรนะครับและนี่คือโอกาสที่เหมาะสมเออบอสบอยซอแอนได้เล่นน้ำกัน อยู่เทิงเวทีหมอลำใจเกินร้อยแล้วก็มีน้องพลอยน้องเพชรน้ำโอ้ยเป็นบรรยากาศที่เบิ่งแล้วอบอุ่นอบอุ่นนะครับหวังว่าพี่น้องแฟนคลับคงสิยิ้มได้ยิ้มได้สำหรับ ปีหน้าปีต่อๆไปก็จังมาเบิ่งกันนะครับมาเอ่อว่าบอสบอยสิจัดแบบใดในรูปแบบใดแต่ว่าเชื่อว่า พี่น้องแฟนคลับทุกคนคงสิได้ร่วมยินดี Happy Birthday แบบนี้ไปเรื่อยๆในทุกๆปีสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับ
คบน้ำกับท่านคบคบน้ำกับน้ำท่านกับท่านน้ำบ่ท่านกับโตไปโตมัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับ พี่น้องผู้ใดที่จอดรถอยู่ที่ด้านหลังเวทีนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแจ้งว่าไม่ให้จอดนะครับ ให้ไปขยับนะครับไปเคลื่อนย้ายหน่อยนะครับผม
อ๋อ มองมองถนนใหญ่แม่นบอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับมองถนนใหญ่เด้อเจ้าหน้าที่เพิ่นไม่ให้จอด
เอามาให้น้องเพชรด้วยลูกขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวน้องน้องเพชรทักทายก่อนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ น้องพลอยโอ๊ยเอามาเผื่อกัน
ก็เอาเงินได้เอาแตะของเล่น
เงินเขาไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ แต่แต่ของเล่นนี่แลนใส่เลย
สวัสดีจ้ากับคุณยาย เงินนี่แม่ลูก
แลนกายเงินเบลตุ๊กตุ๊กตา โอ้ยหูจักว่า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้จริงๆแล้วเรามีนัดเนี่ยฮะอันที่จริงแล้วเริ่มมาตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับเพราะว่ามีนัดวันนี้ birthday น้องเพชรน้องพลอยแล้วก็อาร์ตอัธชัยด้วยนะครับถือว่าเป็นคอนเสิร์ตพิเศษแล้วก็คุณแอนอรดีมาด้วยคิวออนทั่วรอบนี้นะครับมือนี้เป็นมือทรงไทยทรงหมอลำก่อนเสียออกต่างจังหวัดนะครับขอบพระคุณแรงเชียร์แรงใจพี่ๆน้องๆฮักแพงสนับสนุนเอ้ามาบ่เป็นการเสียเวลานะครับมีของขวัญจากพี่ๆแม่ๆคุณย่าคุณยายบ้านฮักเอบีนะฮะลงขันทำเค้กวันเกิดให้น้องเพชรน้องพลอยนะครับแล้วก็ พี่ๆจากคุณป้าคุณน้าจากบ้านแฟนบอยศิริชัยนะฮะเฮ็ดเค้กวันเกิดมาให้
เก่งมากเลย เก่งมาก
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะพี่น้องหน้าเวทีนะครับเป่าเค้กวันเกิดให้กับน้องเพชรน้องพลอยก่อนหลายคนติดตามทั้งโซเชียลทั้งออนไลน์นะฮะแล้วก็มาเจอกันครั้งแรกในวันนี้ใส่ผู้ใดเป็น เอฟ ซี น้องเพชรน้องพลอยยกมือสูงๆเลยจ้า ขอบพระคุณหลายๆพี่น้องเลี้ยงซอยทั้งออนไลน์นะครับ